เป็นนางเอกใหม่ ที่มาสมัครงาน ทีแรกมาสมัครเป็นแดงค่ะเห็นว่าคิวใหม่ก็เลยให้มาเป็นคิว ของแม่แม่ไม่ตามมัน
ก็ติดตามแต่ดูไม่พูดไม่เก่งเดี๋ยวพูดผิดชีวิตเปลี่ยนรู้ป่ะ
ไม่รู้จะเล่น ไม่ใช่แล้วแล้วเป็นนางเอกใหม่ใช่ป่ะ เข้าวันนี้วันแรกอะแล้วก็ไม่รู้ว่า จะเล่นได้ถึงไหนด้วยเพราะทีแรก ไม่ทราบค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
แกงอะไร ผัดผักบุ้ง ก็ไอ้
พี่นะคะที่
น้ำพริกกะปิกับอะไรวะ
เมตตา ต้อนรับน้องใหม่หนึ่งแดง
อะไรไม่รู้ผักอะไรไม่รู้จำไม่ได้อะ
ขอบคุณแม่ยาย่าหนึ่งแดง
แม่สวัสดีครับ
ฝากนะฝากตัวด้วยนะคะ หนูดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาเล่นหนังบ้านบารมี หนูยังไปไหวอยู่แล้วหนูโดนบังคับค่ะ หนูโดนบังคับ
อือหือ
หนูฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะหนูไม่รู้ว่าชุดหนู
มาค่ะ
ไปได้ถึง จะไปได้อีกกี่วัน หนูไม่รู้ว่าชุดหนูจะไปได้อีกกี่วัน
เออแพลไม่รู้เหมือนกันว่าชุดแพลจะไปได้อีกกี่วัน
อาจหรือจะสิ้นสุดที่คืนนี้ก็ไม่รู้ ครับไปเลยครับคืนใจได้ไหมไอ้คืนนี้หนูเลาะมาเต็มที่แล้วเลาะสุดแล้วอะค่ะ มาเป็นน้องใหม่กับพี่ส้มเหรอคะใช่ค่ะ โดนนัดน้องใหม่นุ่งโจงนอนดง คือถ้าถ้ากระโปรงมันไปได้แค่คืนนี้กับคืนพรุ่งนี้
ยิวกินอยู่ค่ะ
ทุกคนก็จะเจอหนู
เย้สวัสดีครับยังลูก
สายเท่านั้นนะคะต้องให้ค่าของ
มองกล้องด้วยดิ
แม่แม่ถึงจะได้เจอหนูนะคะ ขอบคุณค่ะแม่สวีตอนนี้นางเอกใหม่มีสิบสามเดือนแล้วค่ะ ฝากแม่แม่เมตตานางเอกใหม่คนนี้ด้วยนะคะหนูชื่อนางเอกเสียงแมว น้องแพรวมาแล้วจ้า